หายไวๆนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เออสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ มุกก็รับบทเป็นหมอเมย์ค่ะ ซึ่งเป็นบทที่มุกไม่เคยได้รับเลยดีกว่า ไม่เคยเป็นเป็นหมอมาก่อน ตอนแรกที่เราได้ยินว่าเราจะเป็นหมอเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบจริงจัง เราจะเราจะต้องภูมิฐาน จริง ๆ แล้วหมอเมย์เขาก็จะเป็นหมอเพิ่งจบใหม่ค่ะ ซึ่งก็ยังมีแนวคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ยังยังไม่เคยเข้าสู่ระบบการทำงานแบบจริง ๆ จังๆ เรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของการแบบส่งจดหมายหรือการคุยกันผ่านข้อความเยอะ อย่างลูกอมมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากๆเลย อันนั้นมุกเกิดทันอยู่เหมือนกันนะ อันนั้นมุกเกิดทันอยู่เหมือนกันนะ ที่จะมีแกะซองแล้วก็ข้างในจะมีข้อความแล้วก็เอาไว้แบบจีบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แบบเป็นความน่ารัก จริง ๆ ความโรแมนติกเนี่ยตอนนี้ก็ยังมี หรือว่าแบบพอยุคก่อนไปก็ยังมี แต่มันเป็นคนละแบบ อย่างมุกที่เกิดมาในยุค สามจี สี่จี ห้าจี แล้วอ่ะ เราสามารถติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วและตลอดเวลาเนาะ มันก็เป็นข้อความเหมือนกัน แต่เป็นข้อความที่ไม่ได้ผ่านการรอเป็นวันรอเป็นอาทิตย์นานๆทีมา แต่ว่าพอเราอ่านแล้วมันทำให้เยียวยาจิตใจ มันฟื้นฟูความรู้สึกขึ้นมาได้เลย แค่อ่านกระดาษอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในสมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ได้รอกันนานแบบนั้นเลยทำให้อาจจะสำคัญน้อยลงในแต่ละแบบประโยคอะไรอย่างเงี้ย Postmanไปรษณีย์สี่โลกค่ะ สนุกดีค่ะ